และอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ทำให้ Fusarium เนี่ยถือว่าเป็นเชื้อที่จัดการได้ค่อนข้างยาก เนื่องจากมันมี
อืม
biofilm biofilm นี้คืออะไรตามชื่อเลย มันคือฟิล์มที่ห่อหุ้มตัว Fusarium ทำให้ไม่ว่ายาอะไรก็ตามเนี่ยจะไม่สามารถทำได้ แล้วอย่างนี้เราจะรักษายังไงคะป๊า
วิธีรักษาเนี่ยเราก็คือต้องดูซิว่าขณะที่มันอยู่ใน biofilm เนี่ยมันก็ยังไม่ตายมันก็ยังมีการเจริญเติบโตอยู่พอเต็มที่สุกงอมเต็มที่แล้วก็คือ population ใน biofilm มากขึ้นมันก็จะขยายพันธุ์ออกมาเพราะฉะนั้นถ้าช่วงที่ขยายพันธุ์ออกตรงนี้ถ้าเราได้ฉีดได้ทำลายมันนะมันค่อนข้างจะง่ายเพราะว่าตัวที่ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอ่อนไง
ยังไม่มีไบโอฟิล์มมาห่อหุ้ม
เออยัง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 ไม่มีตัวแม่เขามีอยู่แล้วเพราะมันจะระบาดตรงนี้แหละ
อืม อืม
ถ้าคือว่ามันมี biofilm อยู่แล้วจำนวนเชื้อใน biofilm สมมติมียี่สิบตัวยี่สิบตัวมันก็จะเรื่อยๆกันเป็นร้อยตัวอย่างเงี้ยพอร้อยตัวธรรมชาติของเขาอะมันต้องหาที่อยู่เพิ่มไงมันก็ไอตัว
อืม
biofilm อะมันก็จะแตกออกไอตัวเชื้อที่เป็นตัวอ่อนเนี่ยมันก็จะแพร่กระจายไปในอากาศ
อืม
ตรงนี้แหละเราฉีดช่วงนี้เนี่ยแต่เรารู้รู้ได้ยังไงว่าช่วงไหนจะมีหรือไม่มีเราไม่รู้ดิเราไม่รู้ไงเพราะจะจะดูอีกทีว่าตัวอ่อนมันปลิวไปแล้วแล้วมันก็ไปโดนไอ้กิ่งที่ยังสมบูรณ์อยู่กิ่งก็เริ่มจะเหี่ยวอย่างเงี้ย
นั่นสิ เออ เออ
รู้มันกระชาไปแล้ว
เออ
วิธีง่ายที่สุดดีที่สุดก็คือป้องกันไว้
อ่า
ใช่ไหม สร้างภูมิคุ้มกันให้ต้นทุเรียนนี่แหละ
อืม
ป้องกันทั้งโรคและแมลงกรณีของตัว Fusarium เนี่ยเราจะใช้ตัว ดีบิว ทำไมไม่ใช้ลาแทมแอนเทอร์ถูกไหมครับเพราะว่าตัว ดีบิว เนี่ยมันมีคุณสมบัติก็คือทำลายไอ้ตัว biofilm ได้